ประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลง
ฮ่าฮ่าฮ่า
และกำลังเสริมทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง มีอากาศหนาวเย็น
เฮ้ยทำอะไรวะ
อากาศหนาวจัดและอุณหภูมิอีสานอ่าวเที่ยงและมีหมอกหนาในบาง
ทำอะไรเนี่ย
ภาคเหนือและกลางตอนบน
เดี๋ยวดิ
บริเวณตอนบนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก นายก น่านอุตรดิตถ์
ฮ่าฮ่า
นครสวรรค์ ชัยนาท
เฮ้ยเล่นน้ำอีกแล้วสติกเกอร์ทิทู
ความฟ้าคะนองในตอนเช้าและในจังหวัดชลบุรี
ไฮโซ
ตกใน มีหมอกในตอนเช้าและอากาศเย็นส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดภูเก็ต
ทำอะไรวะเนี่ย
กระบี่ ตรัง และสตูล คลื่นสูง 1-2 เมตร เรือนจำอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อลดความตึงเครียดให้กับ
เฮ้ยเจออีกแล้วเฮ้ยมึงเฮ้ยโอ้โห
แม่สะเรียงจำนวน 298 คนเข้าร่วมกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และการแข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพช่วงฤดูหนาวประจำปี 2549 ท่ามกลางบรรยากาศความหนาวเย็น
มีหลายตูดมีหลายตูด งับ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  เฮ้ย มันงับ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 
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะเรือนจำแม่สะเรียงได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ต้องขังมีโอกาสได้เฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผ่อนคลายความเครียด
ตรงเนี้ยมัน
ไง
และพัฒนานิสัยของผู้ต้องขัง
โอ้โห
โดยภายในงานมีการแสดงดนตรีประกวดร้องเพลง
ติดแล้ว
เต้นเกมและการแข่งขันกีฬาเพื่อ
เห็นแล้วไม่สวยเลย
ทำไมไม่สวยอ่ะ
สุขภาพ ซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ต้องขังเป็นอย่างมาก
เขีย
ฮะ
เอาละมาดูความคืบหน้ามาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศกันค่ะ
โอ้ติดใหม่เว้ย อืม อืม
หัวอยู่นี่
ไหน คืออะไรอุ้ยน้ำกระเด็น น้ำออกหมดแล้ว เงาเคยโดนกูเลย
เรียนรู้
กระเด็นเลย
ช่องทางให้สัญญาณไฟก่อนจะเลี้ยว ปฏิบัติตามกฎ
เงียบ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 
ความปลอดภัยของตัวคุณเอง ปีใหม่นี้ขับขี่ปลอดภัยไปกับ Honda Air Brake เท่ที่หนึ่ง
หนูชื่อปัง
เกมอะไรเนี่ยมาฮอต
เจ้าอ่อนน้อย